นักเรียนคะนักเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะหน้าที่10นะคะข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบายสีนะคะเขาจะมี เหมือนแผ่นป้ายให้นะคะซึ่งในแผ่นป้ายแต่ละแผ่นเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่แต่ในเนี้ยครูไม่ได้เขียนเป็นแผ่นป้ายแต่ครูเอาตัวเลขตามแผ่นป้ายนะคะออกมานะคะเขาบอกว่าระบายสีจำนวนที่น้อยกว่า 67,810,509 นะคะจำนวนที่มันน้อยกว่าจำนวนไหนบ้างที่มันน้อยกว่านะคะทีนี้นักเรียนคะหลักเกณฑ์ง่ายๆครูบอกไปแล้วนะคะจำนวนที่เขาให้มามีกี่ตำแหน่งนะคะมี8ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเรามาดูจำนวน ที่มากกว่า8ตำแหน่งเนี่ยให้ตัดออกก่อนนะคะเรามาตัดกันเลยจำนวนที่ มากกว่า8ตำแหน่งก่อนเลยนะคะ มากกว่า8ตำแหน่งก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้มี9ตำแหน่งเราตัดออกก่อนเลยนะคะเราไม่ระบายสีนะคะเราตัดออกก่อนเลยนะคะก็จะมีอันนี้10ตำแหน่งเราตัดออกนะคะ ทีนี้ เราเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบที่ตำแหน่งที่ นะคะ67น้อยกว่า67นะคะเราก็มาดูน้อยกว่า67อันแรก68มากกว่าหรือน้อยกว่า68มากกว่าหรือน้อยกว่า67นะคะ68มากกว่า67เพราะฉะนั้นตัดออกเหมือนกันค่ะ เพราะเราไม่ต้องการเราต้องการที่น้อยกว่า67นะคะ67ล้านนะคะมา30ล้านโอเคได้68 60 67นะคะ อ่ะนักเรียนคะทีนี้เรามาดูที่67ล้านเราได้แล้วทุกอันเลยนะคะก็จะมี67ล้าน67ล้าน30ล้านน้อยกว่าอยู่แล้ว67ล้านนะคะ9ล้านน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ6ล้านน้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดู หลัก ถัดไปนะคะก็คือหลักแสน8แสน ดูที่67ค่ะ67มี8แสนเท่ากันไหมมี8แสนเท่ากันนะคะ10,000 10,000เท่ากันไหม10,000เท่ากันนะคะ หลักพันหลักพันไม่มี นะคะหลักพันไม่มีแต่อันนี้มีหลักพันค่ะแสดงว่ามันมากกว่า นะคะมากกว่านะคะจากที่เราดูจำนวนนักเรียนคะดูข้อนี้ค่ะ 67,810,509 กับข้อนี้ค่ะ 67,810,590 นักเรียนคะ 590 เนี่ยมันมากกว่า 509 ไหม มันมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดข้อนี้ออก เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเหลือ 1 2 3 4 5 5 ป้ายนี้ ที่มีตัวเลขตามนี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้ แต่อย่าระบายทับตัวเลขนะคะ ก็จะมีจำนวน 67,801,059 30,448,700 นะคะ 9,750,128 6,770,605 แล้วก็ 67 ล้านนะคะ 810,500 นะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ นักเรียนคะเรามาต่อกันข้อที่2นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ลงในช่องที่เขากำหนดนะคะ โดยที่เขากำหนดเนี่ยจะมีให้มาเนี่ย8ข้อนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ เรามาลองทำนะคะ ข้อที่1เลยนะคะที่เขาให้มานะคะ 620,391 กับ 660,279 นะคะ นักเรียนดูที่หลักแสน หลักแสนเป็น6เหมือนกัน โอเคนะคะ แสดงว่ามันเท่ากัน ต่อมาหลักหมื่น หลักหมื่นระหว่าง 60,000 กับ 20,000 ระหว่าง 60,000 กับ 20,000 อันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน ระหว่าง 6 กับ 2 อันไหนคะ 6 ถูกไหม 6 ในเมื่อ 6 มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดูตัวอื่นนะคะ เราก็ใส่สัญลักษณ์ มากกว่า นะคะ ขอโทษใส่สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะ ก็คือ 620,310 391 นะคะ น้อยกว่า 66,279 นะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อมา 701,402 กับ 1,774,021 นะคะ ระหว่างหลักล้านกับหลักแสน หลักล้านต้องมีค่ามากกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เพราะว่าเลขตัวหน้ามีค่าน้อยกว่าใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ก็คือ 1,402 เนี่ย น้อยกว่า 1,074,021 นะคะทีนี้เรามาดูข้อนี้บ้างนะคะ 355 ล้านนะคะ 5,000 กับ 355 ล้าน 5 นี่คือหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้น ระหว่าง 355 ล้าน กับ 5,000 แล้วก็ 355 ล้านกับ 5 เนี่ย อันไหนมากกว่า อันข้างหน้าก็ต้องมากกว่าถูกแล้วไหมคะ เพราะว่ามีหลัก 5,000 เนาะ แต่นี้หลักพันไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนใส่เครื่องหมายนะคะ มากกว่าลงไปนะคะ นักเรียนทำแบบนี้นะคะ 8 ข้อนะคะ